เออหมก ไม่ใช่เป็นไอ้นี่ไม่ใช่ข้าวเหนียวพูดเป็นข้าวเหนียวไอ้ไหนก็อะไรอยากก็อีนี่
Xôi.
ซอยเออหมวกหมวก
Ôi, hỏi để nó chụp vào.
<laughs>
Ăn mười nghìn nhá.
อ่าเมยินเมยิน ก็เป็นเขาเรียกว่าซอยนะครับ ผมจะลองกินดูครับซอย
Cho ăn ăn thịt nhá.
เอ่อที่ ที่แถวเนี่ย
Ờ, thịt heo ấy.
เออที่แถว ที่แถวอันนี้ไอ้ไก่แหลกไก่ยีที่
Hành hành hành.
อ่าแล้วก็นี่ด้วยหาย เนี่ยไม่ ใส่เหรอ
Có ăn thế này không?
อ่านะ
Có ăn không?
อ่า อ่าเมยินคงคง
Có, nếu ăn thì cho.
อ่า จ๋อจ๋อ อ่าคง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 
Uh, shredded pork.
โอเคผมจะลองชิมดูครับ นะ
Mười nghìn.
ไม่ยินอ่าอัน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  อันก่อน อุ้ย
Không biết đã nói đâu. <laughs>
นี่ครับลองชิมดูครับ นี่ครับเขาเรียกว่า อะไรนะ ซอย อืม เค็มดูโอ้ มันเค็ม เค็มมากเลย อืมอันนี้ขายอะไร เหมือนกันอันนี้อะไร
Như thế anh ạ.
อืมเหมือนกันนะ ซอยเหมือนกัน
ไม่น่าจะลองหวานนะ
อร่อย
ผมว่านะ
อันนั้น แต่มันเค็มครับถ้าเกิดว่าไม่เค็มเนี่ยอร่อยเลยได้ครับ กินอีกคำหนึ่งอืม งอน เค็ม <laughs> เค็มครับเบิ้ง